เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง thinkertle อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาบอก trick ในการเล่น Palworld นะครับผมสำหรับมือใหม่เลยนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับดูคลิปนี้ไว้จะไม่ผิดหวังแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคือ Palworld นะครับเป็นการตะลุยโลก monster ที่โลกค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับเป็นโลกที่ใหญ่โคตรๆเลยดังนั้นนะครับการเดินทางนะครับผมจำเป็นมากๆเลยครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีสัตว์ขี่หรือว่าไม่มีอะไรที่ช่วยให้เดินทางเร็วขึ้น ทุกคนก็จะต้องเดินแบบนี้ถูกไหมก็ต้องเดินไปเดินมากว่าจะถึงมันค่อนข้างนานนะครับดังนั้นผู้เล่นใหม่นะครับที่หัดเล่นเกมนี้นะครับหรือเล่น Palworld นะครับผมจะแนะนำดังนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับเก็บเลเวลจนเลเวล9นะครับผมที่เลเวล9นะครับในเทคโนโลยีจะมีให้เรียนนะครับที่ขี่หมาป่านั่นเองหรือว่าที่ขี่ Dire Hound นั่นเองครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยจับ Dire Hound นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรูป question mark unknown item นะครับดังนั้นเมื่อคุณผู้ชมเวล9นะครับให้คุณผู้ชมไปจับหมาป่านั่นเองครับซึ่งจุดเกิดหมาป่าอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับคุณผู้ชมครับหมาป่านะครับผมจะเกิดหลายที่มากๆเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดอยู่แถวตรงนี้ครับถ้าคุณผู้ชมเลือกที่จะเกิดตรงนี้นะส่วนตัวผมเลือกเกิดตรงนี้นะครับถ้าจะหาหมาป่าจะอยู่แถวบริเวณเหลืองๆนี่เลยครับเห็นไหมครับเกาะทางด้านซ้ายนี้มีหมดเลยครับฝั่งซ้ายนี้มียาวไปจนถึงตรงนี้เลยครับถ้าเกิดฝั่งด้านบนซ้ายก็เจอเลยครับฝั่งด้านขวาก็มีเลยแต่ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงขวาล่างตรงนี้นะครับจะต้องเดินมาหน่อยครับหาหมาป่าแถวประมาณนี้ครับในแมปจะประมาณนี้นะครับเป็นจุดสีเหลืองๆนี้นะครับไปหาหมาป่าแล้วจับมาเลยครับไม่ต้องกลัวครับเราสามารถจุกมันได้ครับแต่ว่าสิ่งแรกเลยที่คุณควร craft มานั่นก็คือธนูครับมือใหม่ครับควรจะ craft เป็นธนูมายิงหมาป่าได้แบบสบายๆแล้วก็อย่าลืมเอา Pal Sphere สีฟ้ามาจับได้นะครับผมหมาป่าจับไม่ยากครับไปจับมาเลยครับโอเคครับนี่ผมพามาเจอหมาป่าก่อนแล้วหมาป่าส่วนใหญ่จะอยู่เป็นฝูง2ตัวนะครับแต่ว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับเหมือนจะปรับบอล double นะครับจะเจอมอน double ทุกตัวเลยนะครับเราจะเก็บนี่ก่อนนะครับโอเคเราจะใช้ธนูเปล่าๆนี่เลยครับซึ่งยิงดอกยิงไปเลยครับยิงไปเรื่อยๆครับถ้ายิงหัวจะติดคีนั่นเองครับพยายามยิงหัวไปเรื่อยนี่ผมพยายามใช้ธนูยิงนะครับนี่ไงแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟปกติจะมาแค่2ตัวครับมันจะมี skill พุ่งกับ skill ทุยน้ำลายใส่หน้าครับประมาณนี้ครับนี่เลยครับสามารถหลบได้สบายๆครับถ้ามี2ตัวนะเดินเฉียงๆยิงไปเลยครับบางทีมันก็จะยิงมีการยิงน้ำลายดักหน้าด้วยก็ระวังด้วยนะครับยิงหัวมันจะขี้อย่างนี้ครับหลบไปครับอย่างนี้ ยิงไปครับ แล้วก็พยายามยิงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะมี skill ที่โอ้ยจะกดผิดทุกคนผมกดผิดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ มานี่เนี่ยหนึ่งที คือตัวละครผมไม่ได้อัพ Attack เลยนะครับดังนั้น Attack ก็จะพอๆกันนะครับกับคนที่ใช้โอนโบนะครับนี่ครับพอยิงเลือดน้อยแล้วก็โยนจับไปเลยครับหมาป่านะครับนี่ครับสามารถกลิ้งหลบได้สบายๆครับนี่ครับพอเห็นมันแบบงักคอครับคอมันแงกเราก็กลิ้งหลบได้เลยและเราได้อีกหนึ่งตัวเห็นไหมเราหลบได้ครับหลบไม่ยากครับ pattern ในการหลบหมาป่า ซัดต่อยตัวหนึ่งหลบไปครับนี่แน่แล้วก็จับเพิ่มเลยละกัน จับเพิ่มเลยละกันนะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าจับเพิ่มมันยิ่งได้ XP ด้วยครับถ้าเราจับซ้ำๆนะครับทุกๆ5ตัวหรือทุกๆ10ตัวจะได้โบนัส XP เยอะมากๆเลยครับสำหรับการจับมอนซ้ำนะทุกคนก็ไปจับซ้ำได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับสามารถจับซ้ำได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่ตายก็ยิงขาไปหนึ่งดอกแล้วตายไปเลยเอาละครับคุณผู้ชมจุดที่ผมเจอหมาป่าบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมสามารถมาแถวๆนี้ได้ครับทางด้านซ้ายของพื้นที่ป่าสีแดงครับจะมีหมาป่าอยู่ครับตรงสะพานนี้ครับเจอหมาป่าบ่อยมากครับพื้นที่โล่งแถวๆนี้หมาป่าเกิดบ่อยมากถ้าใครหาไม่เจอจริงๆก็มาตรงสะพานนี้ก็ได้ครับนี่เลยสะพานอยู่ทางซ้ายนะครับของพื้นที่สีแดงตรงนี้เลยครับจะเป็นพื้นที่ที่หญ้ามันสีแดงครับมาหาได้ง่ายๆเลยสำหรับตรงนี้นะครับเมื่อคุณผู้ชมจับหมาป่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมครับโต๊ะนี้ครับเทคโนโลยีโต๊ะนี้เลยครับจะอยู่ที่เลเวล6ครับตัวนี้มีชื่อว่า Pal Gear นะครับ Workbench นะครับผมตัวนี้นะครับจะใช้ craft เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเจ้า Pal หรือว่า monster ของเรานั่นเองครับให้เราไป craft เลยครับถ้าเราเรียนมาแล้วนะที่เลเวล9จะมีให้ craft อยู่นะครับ Dye Hall นะครับ Saddle Harness นะครับก็ craft มาเลยจะใช้เป็นหนังนะครับผมทั้งหมด10ชิ้นนะครับไม้20ชิ้นไฟเบอร์15ชิ้นและ Paldium Fragment 10ชิ้นนะครับหนังสามารถหาได้จาก monster ต่างๆครับถ้าเราจับมาหรือว่าเราฆ่ามอนนะครับพวกที่เป็นสัตว์ต่างๆครับที่เป็นแบบพวกหมาป่าอะไรพวกนี้มันจะ drop หนังเช่นกันเมลปาก้าก็ drop ครับลองไปตีดูครับส่วนไฟเบอร์ส่วนใหญ่จะได้จากการตัดต้นไม้ครับอีกวิธีหนึ่งในการได้นะครับสามารถหาได้จาก crusher นั่นเองครับ crusher คือเครื่องสีครับสามารถ craft ไฟเบอร์ได้ด้วยการเอาไม้มาสีนั่นเองครับ crusher นี่สามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวล8ครับเลเวล8สามารถ craft crusher ได้ถ้าไม่หาไฟเบอร์ไม่ได้จริงสามารถ craft crusher นะครับแล้วก็เอาไม้นะครับผมมายัดทำไฟเบอร์ไปเลยครับน่ากดทับไปอย่างนี้นะครับแล้วนะครับต้องมี monster นะครับผมที่นะครับรดน้ำได้นะครับต้องการ watering รดน้ำได้เพื่อมารดน้ำนะครับให้ลงสีทำงานนั่นเองครับดังนั้น monster ตัวไหนที่สามารถรดน้ำได้บ้างไปดูกันครับ monster ที่สามารถรดน้ำได้นะครับเราจะดูที่ตรงนี้ครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นเพนกวินแล้วกันครับ เพนกวินนี้นะครับความสามารถของเขาในการทำงานบ้านนั่นก็คือสามารถรดน้ำได้ครับมี skill การรดน้ำเลเวล1ครับ handiwork ก็คือการช่วยเรา craft นั่นเองเลเวล1ครับ transporting คือการขนของครับพวกขนของมาเก็บใส่กล่องให้เรา cooling คือการแช่แข็งครับพวกตู้เย็นนั่นเองครับเจ้าตัวนี้ก็สามารถรดน้ำได้เช่นกันมี watering 1นะครับไอ้พวกธาตุน้ำต่างๆนะครับจะมีรดน้ำนี่เห็นไหมครับ เจ้าตัวปลากระเบนนี่ก็มีเหมือนกันครับ skill รดน้ำนะครับเอามาใช้งานได้ครับลากมาใช้งานด้านล่างนี้ได้เลยครับเพื่อให้เจ้าตัวนี้ไปรดน้ำนั่นเองครับเราจะได้ไฟเบอร์มาใช้ครับเมื่อเราหาของครบแล้วให้ craft ไปเลยนะครับผมให้ craft อันนี้ไปเลยครับเมื่อ craft ไปแล้วนะครับกดเก็บมาไม่ต้องกดอะไรมากครับแค่เรียกเจ้าหมาป่ามาครับแล้วก็กด F ครับกด F คู่กับ skill ครับ กด F คู่กับ skill เลยนะครับแล้วหมามันจะวิ่งมาหาเราครับและเราก็จะดำดินไม่ใช่อะไรเนี่ยหมาเฮ้ยแล้วเราก็จะขึ้นนะครับขี่อย่างนี้เลยครับ เราสามารถกดวิ่งธรรมดาก็ได้หรือว่ากด shift ก็ได้ครับถ้าเรากด shift หมาจะพุ่งไวมากๆครับผมคิดว่าเจ้าสุนัขนี่แหละเจ้าหมาป่าเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งไว มากๆเลยครับในระดับต้นๆเลยนะครับจะทำให้คุณเดินทางได้สะดวกมากๆเลยถ้าแรงหมดก็ปล่อย shift ครับแล้วก็ปล่อยเหมือนวิ่งธรรมดาเพราะว่ามันวิ่งธรรมดามันก็ไวกว่าเราวิ่งเองแบบ 100% อยู่แล้วครับตัวถัดไปครับคุณผู้ชมครับตัวถัดไปครับคือเจ้านกตัวนี้นั่นเองครับตัวถัดไปคือเจ้านกตัวนี้นะครับ Night Wing นะครับตัวนี้เป็นนกที่สามารถขี่ได้ไวที่สุดนะครับเลเวล15นะครับเทคโนโลยีก็จะสามารถ craft อานของเจ้าตัวนี้ได้และเราก็จะสามารถโบยบินกลางอากาศได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาเหล่ากาอะไรเราก็บินข้ามได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ทำให้อำนวยความสะดวกคนที่เดินทางแบบว่าลำบากลำบนต้องปีนเขาอีกนะครับสามารถช่วยได้เยอะเลยและสามารถช่วยคุณบินสำรวจได้เยอะเช่นกันสำหรับ Night Wing นะครับแล้วเจ้า Night Wing หาได้ที่ไหนบ้างครับไปดูกันครับคุณผู้ชมครับสามารถหาได้ เจอเพียบเลยครับนี่เลยครับดูตามใน map ผมเลยนะครับผมจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับพื้นที่สีแดงถูกไหมครับสามารถหาได้ที่ตรงนี้ครับด้านล่างผมก็มีเกาะตรงนี้ก็มีครับฝั่งซ้ายล่างมีเต็มเลยฝั่งขวาบนมีเต็มเลยครับถ้าจะหานกตัวนี้นะครับถ้าใครเกิดตรงขวาล่างเหมือนผมนะครับก็เดินออกมานิดหน่อยก็จะเจอแล้วครับจะเจอมันบินอยู่บนอากาศเต็มเลยแต่ว่าจุดเกิดทางด้านซ้ายครับโอ้โหมีหมดเลยด้านขวานี่ก็มีเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับก็หาได้ตาม map นี้เลยนะครับสังเกตดูได้เลยนะฮะโอเคครับผมมาเจอ Nightwing แล้วนะครับผมจะเจอประมาณตรงนี้เลยครับนี่ตามในจุดที่ผมบอกเลยแถบนี้นะครับมีหมดเลยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับเขาจะเกิดแบบ double นะครับอาจจะต้องเจอเป็นฝูงเลยแต่ว่าถ้าเซิร์ฟที่คุณผู้ชมเล่นมีตัวเดียวก็ชิลหน่อยนะครับมาเราจะลองสอยมันกันดูนะครับคุณผู้ชมครับมาสอยมันเลยสอยหัวครับโบะติดคี นี่ครับรอหลบครับเดี๋ยวรอหลบนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะลงมาก่อนโอเคมันจะยิง cannon air cannon มาหนึ่งดอกแล้วเราก็ไอ้หลบคู่ไปหนึ่งดอกครับทุกคนนี่แน่1 ต่อ 2ไม่ถือว่าลุมหลบไป ไม่ถือว่าลุมครับ พายุทอร์นาโดมันจะพุ่งครับ เจ้าตัวนี้ถ้ามันเอ้ยกดผิดเอากดผิดเอาโอเคถูกต้องจับไปครับและเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าตัวนี้ไม่ติดครับบวกต่อครับจับต่อเลยครับโอกาสติด 43% โอเคติดไหมติดไหมติดแล้วนะครับผมโอเคครับก็เอาเป็นว่าเราจับไปได้1ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เมื่อเราจับเจ้า Nightwing ไปได้แล้วนะครับผมให้เราไป craft นะครับผมอานขี่ Nightwing ซึ่งเป็นเลเวล15ครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยจับมันจะเป็นรูปเครื่องหมาย question mark เหมือนด้านบนนี้นะครับแต่ว่าถ้าจับแล้วจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็กลับไปที่โต๊ะชมพูเหมือนเดิมนะครับไป craft เจ้าตัว Nightwing Saddle นะครับซึ่ง Nightwing Saddle จะใช้ leather ครับหรือว่าหนังนั่นเองครับหนังสามารถหาตามพวกหมูป่าอะไรพวกนี้สามารถฟาร์มได้เช่นกันนะครับแต่ว่าตัวเล็กๆตัวน้อยพวกนี้มันไม่ค่อย drop หนังเท่าไหร่ครับเจ้าตัวแกะนี้ drop เป็นขนแกะนะครับจะไม่ drop หนังนะฮะ Nightwing Saddle นะครับจะต้องใช้หนังนะครับ leather นะครับใช้ผ้า cloth นะครับ cloth จะใช้ขนแกะในการ craft นั่นเองขนแกะสามารถหาได้จากนี่ครับพวกแกะครับจากอัลปาก้าก็ได้เช่นกันหรือว่าจากไอตัว กระรอกเล็กๆครับขนสีขาวก็ drop ขนแกะเหมือนกันครับเอาละครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ต้องใช้คือ ingot นั่นเองครับ ingot เป็นแร่นะครับที่เราจะต้องไปหาขุดแร่ ore นะครับผมซึ่งแร่ ore จะเป็นก้อนประมาณนี้ครับเมื่อเราเอา pickaxe ไปขุดนะครับจะได้เป็นนี่ครับเห็นไหมจะได้เป็น ore ที่เด้งขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ เมื่อขุดไปครับจะต้องเอาไปเผาอีกนะครับเมื่อขุดมาแล้วนะครับเราจะต้องเอามาเผานั่นเองครับซึ่งการเผานั้นจะต้อง craft เตานี้ก่อนครับเตานี้มีชื่อว่า Primitive นะครับ Furnace นั่นเองครับอยู่ที่เลเวล10ครับเราเอา ore เมื่อกี้ครับนี่กด craft เลยมันจะใช้ ore จำนวน2อันจะได้1ก้อนนั่นเองครับเรา craft max ไปเลยครับและทีนี้เราจะต้องมี monster ที่เผาไฟได้นะครับในการเผานั่นเองครับดังนั้นมอนตัวไหนที่เผาไฟได้เรามาดูกันครับตัวอย่างเช่น Frog Spark นี่ครับมันจะมี skill การเผาไฟหรือว่า Kindling level 1ตัวไหนที่มี Kindling ใช้ได้หมดเลยครับ Kindling นี้ก็คือตัวที่จะเอาไปทำอาหารเผาไฟให้เราได้หรือว่าจะเป็นเผาพวกแร่อะไรพวกนี้ได้หมดครับเผาถ่านใช้ได้หมดเลยครับก็อย่าลืมใส่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมาเผาให้เรานั่นเองครับและที่สำคัญนะครับผมไฟเบอร์ก็ใช้เช่นกันซึ่งไฟเบอร์ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหาจากไหนสามารถเอาไม้ไปทำได้จากเครื่องสีนั่นเองครับและ Paldium Fragment ก็คือก้อนสีฟ้าๆที่ตีได้จากแร่ครับตามทางสามารถหาได้เช่นกันและอีกวิธีหนึ่งก็สามารถหาได้จากเครื่องสีนั่นเองครับสามารถเอาหินนะครับมาแปลงจากเครื่องสีได้เช่นกันครับนี่เครื่องสีสามารถทำได้ทั้งไฟเบอร์และก็ Paldium Fragment ครับทำได้จากเครื่องสีทั้งคู่เลยนะครับก็ไปทำนะครับแล้วก็ไป craft ซะนะครับเอาละครับเมื่อคุณผู้ชม craft เสร็จแล้วนะครับเก็บมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองเรียกนกมาเลยครับนี่เรียกนกมาเลยนี่เรียกนกมาเลยแล้วก็กด F เลยครับกด F ค้างครับนกจะมาบินมารับเราครับทีนี้เราก็จะมี Nightwing เอาไว้ขี่ท่องราตรีได้แล้วครับจะไปไหนก็ได้แบบสะดวกสบายมากถึงแม้ว่ามันจะบินช้านะครับบินช้าหน่อยแต่ว่ามันทำให้เราสะดวกสบายมากๆเลยครับเวลาคุณอยู่พื้นราบคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้หมาป่าวิ่งครับแล้วก็เวลาจะขึ้นเขาลงเขาคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้นกบินได้ครับทำให้คุณสะดวกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแบบ 100% ครับดังนั้นถ้าคุณเลเวล9เลเวล10แล้วไปทำหมาป่ากับนกมาใช้ก่อนนะครับคุณจะสะดวกสบายมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับแต่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ